ใช่ใช่โอ้เรนโบว์แคทนี่สุดยอดมากเลยจะบอกให้ บอกให้นะว่าเรนโบว์เดชเออใช่เรนโบว์เดชเก่งที่สุด เอ๊ะ เรนโบว์เดชเก่งที่สุดหรือเปล่าอ่ะเจ้า คงจะเรนโบว์เดชเรนโบว์เดชเก่งที่สุดเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้าเรนโบว์เดชเก่งที่สุดก็จริงอะนะใช่เรนโบว์เดชเก่งที่สุดใช่เรนโบว์เดชเก่งที่สุด เรนโบว์เดช เก่งเอ๊ะเสือ โอ้เรนโบว์เสียงเรนโบว์ อ้าวน่าจะใช่มั้ย ใช่พวกเราเป็นทีมเรนโบว์เอ่อแคสน่ะเรนโบว์เดช สนุกจังเลย ดีใจจัง เฮ้ยกล้องมาจากไหนวะเนี่ย อ้าวสวัสดีจ้าถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายไปเลย เอ้า เชี่ยไปมาโอ้ยสวยมากครับโอ้ยเชี่ยมันเป็นผู้หญิงอ้าวเข้าสู่มาพอดีเวน โอ้ เว้ยกูเก่งมากเชี่ยโอ้ยกูลงหมอกได้ด้วยว้าวเป่าได้ด้วยว้าว ลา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  อืมนอนอยู่บนก้อนเมฆนี่มันนุ่มจริงๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ แป้งอะไรข้างล่างคืออะไรกูต้องบินไปดูหน่อยแล้วไปไป อืมไอ้เชี่ยไม่ ไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวเขาต้องซ่อมเองเอ๊ะอีเรนโบว์ไอ้เชี่ยมาได้ยังไงเนี่ยอ้าวขอบคุณค่ะ โอ้สู้สู้เก่งมากเรนโบว์แคทเก่งมากเก่งมากเก่งมากเลยเอาไปเลยละค่ะ ฉันเก่งอยู่เหรอไม่ใช่เรนโบว์แคทเก่งที่สุดในโลกนี้ใช่เรนโบว์แคทเก่งที่สุด ตอนนี้ ฉันสวยมากเลยใช่ไหมล่ะ แม่เรนโบว์แคทเก่งที่สุดอะ ไอ้เชี่ยช่วยด้วยลูกของกู ไม่ลูกของกูจะตกเหวไม่ได้ไม่ เอ้ากูต้องภารกิจให้ช่วยยังไง พลังแห่งมิตรภาพ อ่าไอ้เชี่ยข้างหน้ามีเหวด้วยไอ้สัตว์ มาลูกโพนี่จะโหนเวหาหรือเปล่าวะไอ้เชี่ยเออเบรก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 อ่า เฉียวเฉียวว่ะ เฉียวไปนิดเดียว เรนโบว์แคทเก่งมากเลยนะ อืมเก่งเนาะ สวัสดีลูกโพนี่ ลูกโพนี่ ฮะอะไรนะ ลูกโพนี่อยู่นี่ไง นะคะแล้วลงใจหน่อยนะ นี่ค่ะลูกโพนี่ของคุณ อันนี้นะคะ ไอ้เชี่ยถ่ายมาหาพ่อมึงเหรอเออนี่เก๊กเก๊ก เออ เรนโบว์แคทเก่งที่สุดนี่เก๊ก เดี๋ยวเรนโบว์แคทมันพระเจ้าอ่ะเออใช่ใช่เออ เอ้าทุกคนรักฉันใช่ไหม จะไปก่อนนะจ๊ะ เรนโบว์แคทน่าขี้โม้มากเลยนะไอ้เป็นเจ๊ก แล้วเราโอ้ว้าว เอ้ย รอยแตกไม่นะรอยแตกไม่ไม่ โอ้ฉันมาช่วยแล้วคุณตู ไอ้เชี่ยกูจะตกแล้วไม่บายบายบายโอ้ ว้าวเรนโบว์แคทคุณมาช่วยเราไว้ ใช่ฉันมาช่วยไว้น่ะ เห็นไหมฉันหล่อไหมล่ะฉันสวยมากเลยใช่ไหม เย้ฉันไปก่อนนะจ๊ะ อะไรนะเสียงแว่วๆเรนโบว์แคทเก่งที่สุดใช่ไหม เรนโบว์แคทเก่งที่สุดใช่ไหม ที่สุดเป็นนี่ yes เดี๋ยวทำไมอีเรนโบว์มันขี้โม้จังวะมันขี้อวดมากเลยเนาะพี่ที่พายใช่ใช่ใช่เรนโบว์ เชี่ยเอ้ยเป็นหน้าอะไรอ้าวสวัสดีเพื่อนพี่น้องที่ชอบเรนโบว์ คุณอยากเห็นเรนโบว์แคทไหม เอ้าจดไว้ดีกว่าไอ้เชี่ยจะได้รอเราหมดเอาการ เชี่ยไอเรนโบว์เรดไม่ขี้โม้อ่ะจริงไหมทุกคนจริง ใช่ไหมมึงขี้โม้มึงขี้โม้ใช่ไหมมึงมาด่ากูอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย จดจดจดมึงทำอะไรอีกไป อ๋อกูมาจดเรื่องเรนโบว์น่ะเรนโบว์มันสวยมากเลยนะ เอ่อ ทำไมทุกคนไม่รักกูเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ฉันหล่อคนเดียวฉันสวยมาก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 เลย ไป ไอ้เชี่ย ละ เชี่ยไอ้พิงค์ไพ่มันเป็นอะไรวะแม่งกระจอกว่ะไม่สู้กูไม่ได้เหรอ แม่งกระจอกว่ะทุกคนไปด้วยไอ้เชี่ยสไปเออกูจดแล้วกูจดเรียบร้อย เรนโบว์แคทเป็นคนที่เก่งที่สุดใครชอบเรนโบว์เดท ใครชอบตัวเรา ใครชอบเรนโบว์แคทบ้าง เอ๊ะทำไมมันขี้โม้จังวะ เอิมมันขี้โม้มากเลยอะเนาะ ขอเล่นเล่นเล่นไอ้แค่เรนโบว์ แต่รูปนี้ไม่มีสีนะคะไปแล้วนะคะคุณเรนโบว์ เอาไปเลยเด็กเปรตไป ไปกูจะนั่งเดี๋ยวก่อน ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไม่เป็นไรหรอกย่าเดี๋ยวฉันก็ไปช่วยทัน อีเชี่ย มันจะตกแล้วยังไม่ไป มันจะทำได้ไหมวะ ไอ้เชี่ย มาแล้วครับ ไปไป อุ๊ย หลบทันเนาะ มีคนช่วยเราไว้แต่เรนโบว์แดนไม่ใช่ช่วยใครเลย ใช่เรนโบว์ไม่ใช่คนที่ช่วยเราต่อไปนั่นคือคนที่ช่วยเราตั้งหากล่ะ เข้าใจไหมทุกคนเรามีผู้ปกป้องแล้ว อ้าวนี่อย่าไม่เชื่อจริงๆหรอกนะว่าไอ้หมอนั่นน่ะมันจะมาปกป้อง โพนี่วิวได้อะ เดี๋ยวก็เป็นเพื่อนฉันที่อิจฉาฉันแน่นอนโอ๊ยไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้เหี้ยหักหักหักช่วยกูด้วย อ้าวช่วยด้วย เรนโบว์มาแล้ว อ้าวอะไรวะเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรหรอกโอ๊ย กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไอ้เชี่ย แม่งกูว่า เฮ้ยกูต้องหยุดให้ได้ ไอ้หยุดทัน เฮ้ยพวกเราชนะเราไม่ตาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ้าตัวนั้น พวกนี้ตัวนั้นทำให้ฉันเหลียชื่อ ต้องทำงานพวกนี้ตัวนั้นให้ได้เลย ไม่จะเป็นเพื่อนอีเหี้ยไหนก็ตาม ลงมาลงมา ขึ้นไป ไปไป ไปทางไหนอ่ะเนี่ย ทางหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึงไปหาก็ ที่ผ่านแล้วกูต้องรีบไปด้วย ไม่ขาดนะ เงินบอกใครจะช่วยทุกคนได้ ไม่ทันนี่ปัง จะหล่นลงมา เนี่ยโอ้โห ตรงนั้นมันก็ระวัง อ้าวสู้สู้เลยสู้สู้ วิ่งไปเลยครับคุณหน้ากากดำ ครับ อืมคุณจะช่วยคนนั้นไม่ได้เหรอ ไม่ผมไม่ยอม ยังไงฉันก็เก่งกว่าฉันก็ได้แข่งทั้งหมดเลยนะ จะช่วยมึงได้ช่วยกูใช่ไหมมึงกลับทำกูตาย ฮะ อะไรวะเนี่ย และ เฮ้ยเชี่ยเนี่ย มึงทำกูอีกแล้วไอ้หน้ากากสีดำมึง แฮะ น้ำลายเชี่ย น้ำลายทำยังไงดี มันเกิดไปคุกคามแน่ เอ๊ะ มันเกิดอะไรไม่ต้องทำหรอก
จับกล้องมาตรงนี้ก็ได้
ไม่นะ ช่วย
นี่มาตอนนี้มา
ฉันด้วยไม่ไหวแล้ว
มืดจัง